คำนวณตัวเลขผิดอยู่ดีๆฉันก็บงไปแปดแสนคะ
ฮะ
เหมือนขายของดีมากขายดีมาก
ในพื้นชะตานี้เนี่ย อันนี้เป็นข้อหลักของช่วงนี้เลยคือดาวมฤตยูหรือยูเรนัสอยู่ในภพพันธุ มฤตยูคือดาวแห่งความตายหรือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงในพื้นดวงชะตาที่กำเนิดในปีสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยอยู่ในราศีสิงห์แล้วเมื่อลัคนาอยู่พฤษภ พฤษภนับหนึ่งตนุมิถุนกระดุมพระกรกฎสัชชะสิงห์พันธุพันธุแปลว่าครอบครัววงตระกูลอาจจะหมายถึงวงวานว่านเครือพ่อแม่เมื่อมันมีมฤตยูหรือยูเรนัสไปอยู่แปลว่า อาจจะมีเกณฑ์การสูญเสีย หรือการล้มละลายหรืออะไรมีเหตุให้น่าตกใจอันเกิดขึ้นกับชั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่น่าตกใจนะที่มันต้องเกิดอะไรบางอย่างบางประการซึ่งไม่มีใครรู้นอกจากคนในครอบครัวเช่นคุณนะอย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนี้เป็นเรื่องลึกมากผมก็ทายตามหลักวิชา
สำหรับเรื่องของความ สูญเสียหรืออะไรในครอบครัว อาจารย์จะบอกว่าในความสูญเสียตรงนี้มันอาจจะไม่ได้อาจจะเป็นไปได้ทั้งสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคือหมายถึงเสียชีวิต
อืม อืม ค่ะ
หรือ หรือเกิดการสูญเสียในเรื่องของเงินทอง
สถานะทางการเงิน
การเปลี่ยนแปลงอันใดในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ <coughs> ประมาณต้นปีอะค่ะหลานๆอยากทำทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็บอกเอาเงินโยนลงไปเท่านี้ล้านนะอ่ะไปทำ
อา เออ
ดูซิว่าทั้งปีนี้สามปีภายในสามปีขึ้นไม่ขึ้นอะไรยังไง
ค่ะ
ก็โยนไปมันคือความแบบวุ่นวายมากคือบ้านฉันไม่เคยวุ่นวายขนาดนี้มาก่อนจากทุกคนแบบไปทำงานข้างนอก
จริงเหรอ? เออ
พอมารวมหัวกันต้องทำอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะคือเกิดการคำนวณตัวเลขผิดอยู่ดีๆฉันก็บงไปแปดแสนคะ
ฮะ
เหมือนขายของดีมากขายดีมาก
เออ
ขายได้แบบวันวันหนึ่งนะคะยอดออเดอร์เนี่ยสองแสนเหมือนกับคำนวณเครื่องหมายจากบวกเป็นลบหรือลบเป็นบวกมันผิด
ค่ะ
แล้วก็บงไปแปดแสนนั่นก็คืออัดความวุ่นวืออันจะเกิดขึ้นในนั้นค่ะ
อาจจะเป็นความหมายนั้นก็ได้
แล้วก็
เออ
คุณแม่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
จนมันแถวมาแถวแถวแถวต้นต้นปี
อืม
ก็เฉียดด้วยความเป็นโรคชนิดหนึ่งที่แบบว่าคนส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตจากโรคนี้แต่แม่น่ะเขารอด
อื ม ค่ะ
เขารอดจากโรคนี้มันก็มีความเฉี่ยวมีความเฉียดคำว่าสูญเสียในในในทางในทางในทางดวงอะค่ะ
ค่ะ
บางครั้งมันอาจารย์ก็ตีวงเป็นวงกว้างว่า
อืม
ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว
ก็เงิน
มันคือเงิน
เออ
มันคือความสัมพันธ์
ค่ะ
มันคือใดๆในนั้น ก็จริง
Amarin ทีวี.